สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบ๊อบบี้ครับ
ผม
ผมเกรนครับ
ผมสนุกครับ
ครับวันนี้ทางร้านเครื่องช่างนะครับ เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นปั๊มน้ำยี่ห้อ kikawa นะครับ รุ่น Q K Q สอง ศูนย์ ศูนย์ N นะครับผม ปั๊มน้ำอัตโนมัติกึ่งแรงดันคงที่นะครับ ตัวนี้
ตัวนี้ เสียงมันจะค่อนข้างเงียบเลยนะครับผมเสียงเงียบมาก หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม ตัวนี้รูน้ำเข้าออกนะครับจะอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับผม
กำลังไฟที่จะใช้กับเครื่องตัวนี้ครับประมาณสองร้อยวัตต์ระยะความสูงประมาณสิบห้าเมตรนะครับ ส่งระยะ ส่งระยะทางน้ำได้ สูงสุดยี่สิบสามเมตรครับปริมาณน้ำแรงดัน สี่สิบแปดลิตรต่อนาที น้ำน้ำเข้าออกประมาณ ยี่สิบห้ามิลหรือหนึ่งนิ้ว
ครับผม
ราคาอยู่ที่ราคาหน้าร้านที่เราขายนะครับอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาทครับ แต่ถ้ามาซื้อก็ ทางร้านเราลดได้เหลือ หกพันสามร้อย บาทนะครับผม
ครับ
ถ้าจัดส่งก็ เราจะลดให้เลยก็ หกพันสามร้อย บาทไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ที่ไหนครับ
ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจเพื่อนช่างจังหวัดเลยครับผมหรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า นะครับ ครับ
สินค้าตัวนี้ลูกค้าทางทางร้านเพื่อนช่างจังหวัดเลยครับใช้เยอะมากเรามาซื้อกันเยอะมากเลยครับผม ก็วันนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ